สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้แกมมีวิดีโอ favorite หรือว่าวิดีโอใช้บ่อยประจำเดือนกันยาแล้วก็ประจำเดือนตุลาคมมาฝากนะคะเนื่องตัวที่ไม่มีขายที่ไทยก่อนดีกว่านะคะ เป็นมาสก์ที่เราค้นพบตอนที่เราไปเปลี่ยนเครื่องนะคะที่ไต้หวันนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แพ็คอย่างเงี้ยนะคะสองกล่องมาในราคาแพ็คนั้นเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าบาทเองนะคะ สำหรับผู้หญิงหน้ามันนะคะ เวลาใช้มาสก์บางตัวเนี่ย มาสก์บางตัวมันจะทำให้หน้าเราดูแบบดูเยิ้ม ดูให้ความชุ่มชื้นจนเกินไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นมาสก์ที่เหมาะสำหรับคนหน้ามันมาก เพราะว่า เขาให้ความชุ่มชื้นที่แบบกำลังพอดี ไม่ทำให้หน้าเราเยิ้ม ชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้เนี่ย คือมันเป็นกลิ่นถ่านอะเป็นกลิ่นถ่านที่สะอาด แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากใช้อีกนะคะ แล้วก็มาสก์เนี่ยสามารถซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดี ก็ใช้ดีนะคะ ชอบถ้าใครมีโอกาสเจอเจ้ามาสก์ตัวนี้นี่ก็ ลองดูมันดีนะ จะเป็นเอ่อ moisturizer นะคะของ Hada Labo รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นน้ำตบธรรมดา ซึ่งมีขายที่ไทยนะคะ เซเว่นก็มีขาย เอ่อ วัตสัน EVEANDBOY มีขายหมดนะ แต่ว่ารุ่นตัวน้ำนมตัวนี้ค่ะ แกไม่แน่ใจว่ามีขายไหม สองตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวน้ำนมอะค่ะ จะมีความรู้สึกว่าเนื้อหนากว่า เหมาะสำหรับคนที่ว่ามีผิวแห้งมากๆ หรือว่ามีผิวลอกบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้อากาศที่แคลิฟอร์เนียมันจะมันจะหนาวผสมร้อนใช่ปะหน้าแกมก็จะแห้งมากเลยอะหน้าแกมจะแตกมากช่วงจมูกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ตัวนี้บางทีอาจจะเอาไม่อยู่ตัวน้ำตบธรรมดาเนี่ย เพราะฉะนั้นแกมก็จะใช้เจ้าตัวน้ำนมเนี่ยแหละค่ะช่วย แกมก็ทาสองตัวเลยพร้อมกันนะคะ ก่อนนอนก็ สามารถช่วย ให้ความชุ่มชื้นบนหน้าแกมได้นะคะ แกมก็ใช้เนี่ยคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ มาสก์หน้าเนี่ยแกมจะใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ แล้วแต่ว่าสภาพผิวแบบแย่ขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆกดติดตาม channel แกมนะคะ จะทราบว่าแกมได้ทำการแต่งหน้าลุคสุภาพไปนะคะ โทนสีสุภาพเนื้อ matte นี่ก็คือการแต่งหน้าในในวิดีโอนั้นนั่นแหละนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แกมเพิ่มเติมไปคือแกมเพิ่ม glitter ตรงตา แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แกมจะไปข้างนอกนะคะ แกมเพิ่ม glitter ตัวนี้เข้าไปตรงหัวตา อันนี้คือ Cosluxe Auto Pencil นะคะ Waterproof Long Lasting ต้อง glitter นะ ต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ เพราะว่าดินสอหน้าตาอย่างเงี้ยของ Cosluxe เขามีหลายรุ่นนะคะ แกมชอบตัวนี้มากเลยอะ มันเป็น glitter ที่แบบให้ความวิ้งดูเป็นธรรมชาติ ดูตาวาวๆมันจะดูเป็นเกล็ดก็จริงนะ แต่เวลาเราทาที่ตาเราแล้วอะค่ะ มันวิ้งแล้วมันสวยมาก มันทำให้ตาเราเปิด นี่ ที่จริงแกมทาไว้แล้ว แต่ว่าแกมทาให้ดูเพิ่ม เห็นไหมมันก็จะดูแบบวิ้งวิ้งอะค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูสว่าง ตาเราดูไม่เหี่ยว ไม่หยดย้อยนะคะ ตาเราจะดูตื่น แล้วก็ดูแบบสดใสขึ้นมานะคะ แกมว่าแค่นี้แหละ ฟาดตัวนี้เข้าไปนะคะ ช่วงนี้แกมแต่งหน้าโทนโทนสุภาพบ่อยมาก จะไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบฉูดฉาดเท่าไหร่ ลิปสติกที่เราใช้กับลุคนี้แล้วก็ตลอดเรื่อยมา ก็คือเจ้า NYX Liquid Suede นะคะ สี่ศูนย์สี่ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทาตรงกลางปากแล้วก็แตะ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 เอามันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ดูเป็นธรรมชาติมาก ความติดทนนานเนี่ยเวลากินข้าวกินอะไรก็จะหลุดบ้าง แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นธรรมชาติมากค่ะ มันก็จะคล้ายๆสีปากเรา เพราะฉะนั้นเวลามันเวลาเรากินข้าวแล้วมันหลุดไปอะค่ะ มันก็จะดูไม่น่าเกลียดมาก ไม่ดูแบบปากปากแบบเป็นปื้นๆหรือว่าตรงกลางปากหายไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเติมได้ระหว่างวันนะคะ เติมก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันหนาหรือว่ามันเป็นแผ่นๆมันเกาะกัน เดี๋ยวแกมจะทำวิดีโอถูกและดีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรวมอยู่ในวิดีโอถูกและดีด้วย บอกก่อนบอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือ Canmake Lasting Multi Eye Base นะคะ ราคาอยู่ไม่เกิน สามร้อย บาท ทาตาก่อนที่เราจะลง อายแชโดว์ที่เป็นฝุ่นๆนะคะ มันจะทำให้อายแชโดว์เราเนี่ยติดทนนานขึ้น ติดทนนานตลอดทั้งวัน คิดว่ามันคล้ายๆเจ้าตัว NARS Eye Prime Base มากเลยอะแล้วตัวของ NARS เนี่ยมัน เก้าร้อยกว่าบาทใช่ปะตัวนี้อยู่ สามร้อย แกมก็คิดแล้วว่าแกมจะไม่ซื้อ NARS อีกต่อไปแล้ว แกมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าแบบแกมจะไม่ซื้อ NARS อีกต่อไปแล้ว แกมจะซื้อตัวนี้ตัวเดียว นี่ ไปลองพื้นสองตัวที่แกมใช้ตลอดเรื่อยมาตั้งแต่มาถึงที่นี่นะคะ ตัวแรกขอพูดถึงตัวนี้ก่อน Maybelline Super บี บี Mineral Guard Filter นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง เราเคยพูดถึงตัวนี้ไปแล้ว เป็น บี บี ที่ติดทนนาน ปกปิดได้ดี มันติดทนนาน สำหรับแกมใช้อยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย หน้าแกมแทบไม่มันเลยอะแบบ matte มากอะ matte มากนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นรองพื้นลูกรัก แล้วก็เนื้อมันจะดีกว่าตัว Maybelline นะคะ เอ่อ อันนี้คือ Chanel Perfection Lumiere Velvet มีกิมมิคค่ะ มีกิมมิคแบบเนื้อของรองพื้นเขาเองเวลาทาไปแล้วก็ถูๆเนี่ย เขาจะมีความเป็นกำมะหยี่อยู่ มันจะลื่น มันจะเป็น silk มันจะเนื้อมันจะเป็นผ้าไหมแบบกำมะหยี่กว่าของ Maybelline มากนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความติดทน เรื่องความปกปิด เรื่องความควบคุมความมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอๆกับ Maybelline แค่ว่าเนื้อมันเนื้อมันดีกว่า แล้วก็กลิ่นของ Chanel เนี่ย มันจะมีความเป็น high-end มากกว่าแค่นั้นเอง แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยจับแบบจับแทบเกือบทุกวันเลยเวลาแต่งหน้านะคะสองตัวนี้ ต่อไปเป็นแป้งที่เราเพิ่งค้นพบบอกก่อนเลยว่าไม่แนะนำให้คนผิวแห้งใช้ เพราะว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แต่ว่าสามารถควบคุมความมันได้ดี คือแป้งโชของพี่เนยโชติกานั่นเองนะคะ ปกปิดได้ดีก็ยึดเกาะผิวประมาณหนึ่งแต่ถ้าอยากให้มันยึดเกาะผิวมากๆคือเราต้องทาพวกรองพื้นที่เป็นครีมไปก่อนหรือว่าทา primer นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็นแป้งๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยมีความเกาะผิวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องใช้พวกนั้นช่วยแต่ว่าสำหรับแกมเนี่ยราคา เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยแกมถือว่าเป็นแป้งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าใครเป็นคนที่ว่าชอบแป้งที่แบบผสมรองพื้นเอ่อมีความปกปิดขึ้นมานิดนึงนะคะทาตัวเดียวแล้วแบบจบ โชว์ไปได้เลยคือขนตาของยี่ห้อนี้ให้ดูกันว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็น เป็นขนตาที่แบบสวยมากอะดูเป็นธรรมชาติมากอันนี้แพงอยู่เหมือนกันนะห้าร้อยหกร้อยนะคะแต่แกมคิดว่าเป็นแบบขนตาที่คุ้มอะ แกมซื้อมาจากชั้นใต้ดินห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะร้านมาซูโมโต้นะคะยังไงก็ลองไปดูดูคือแบบเขามีหลายแบบมากแล้วก็แกมว่ามันเหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไรรูปตาคนเอเชียอย่างบ้านเราพูดถึงเรื่องนี้หน่อยได้ไหมมันเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องสำอางแต่อยากพูดถึงเนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยแกมแพ้อะไรไม่รู้อะค่ะเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมีเม็ดแดงๆขึ้นนะคะตรงข้อศอกแกมแล้วก็ มันจะคันมากเลยแกมมียาแก้คันอยู่คือแบบยาแก้แพ้แบบเป็นครีมทาค่ะทาเท่าไหร่มันก็ไม่หายน่าจะเป็นวิก เป็นวิกแบบ ที่เอาไว้ทาแบบแมลงกัดต่อยใช่ไหมแล้วก็หรือเอาไว้เป็นยาดมอะไรเงี้ยหน้าตาเป็นเงี้ย ทาเท่านั้นแหละ มันหาย รอยแดงๆมันหายไปแล้วอันนี้มันไม่แพ้ก็คิดแบบเออมันแสบๆอ่ะมันก็คงจะทำให้ ตุ่มๆมันหายไปได้ไหมอ่ะก็เลยลองทาดูปรากฏหายซะงั้นมันดีงามมากจริงมันมันไม่แพงมันมันดีหมดแล้วนะคะของประจำเดือนกันยาแล้วก็ประจำเดือนตุลาคมนะคะเดี๋ยวแกมจะมีฮอไปหยิบฮอมาให้ดูดีไหม เอ่อ sneak peek ที่จริงลงรูปไปที่จริงแกมลงรูปไปใน Instagram แล้วนะคะเดี๋ยวไงจะมาทำฮอถ้าใครอยากดูฮอสามารถกดติดตาม ช่องแกมได้หรือ ถ้าใครยังไม่อยากกดติดตามสามารถเปิดดูวิดีโอเก่าๆของแกมได้นะคะตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ